ชุมชนที่อยู่พื้นที่ห่างไกล มีภูมิประเทศเป็นลักษณะสันเขา บ่อพวงสันเขา คือคำตอบของการสำรองน้ำไว้ใช้ยามขาดแคลนครับ รู้อยู่กับน้ำ สร้างบ่อพวงสันเขากันเถอะ เริ่มแรกให้สำรวจหาพื้นที่สันเขา หรือพื้นที่ที่มีความสูงระหว่างฝายกับพื้นที่เกษตรที่ไม่ใช่พื้นหิน ออกแบบและหาคนที่มีประสบการณ์เรื่องการขุดบ่อมาเป็นพี่เลี้ยงครับ จากนั้นจัดหาวัสดุและเครื่องมือดังนี้ จอบ ปุ้งกี สายยาง ไม้กระทุ้งดิน ไม้ปรับหน้าดิน ผ้าพลาสติก ท่อน้ำขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองถึงสาม นิ้ว ไม้ไผ่รวกขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สามถึงสี่ นิ้ว และเชือกไนล่อน ลงมือทำตามขั้นตอน หนึ่ง ปรับพื้นดินบริเวณที่จะขุดบ่อให้เป็นแนวราบ มีขนาดใหญ่กว่าบ่อที่จะขุดด้านละ สอง เมตร สอง ขุดบ่อตามแบบที่กำหนดไว้ ถ้าเครื่องจักรเข้าพื้นที่ไม่ได้ ให้ใช้แรงคนขุด เสร็จแล้วเก็บกวาดเศษหินและกิ่งไม้ออกจากบ่อให้หมด ป้องกันแทงพลาสติกขาดครับ สาม ใช้ไม้ปรับหน้าดิน ทุบดินหรือหินให้แตกละเอียด การฉีดน้ำช่วยจะทำให้การปรับพื้นดินง่ายขึ้น สี่ ปรับดินรอบขอบบ่อให้เสมอกัน วัดจากขอบบ่อด้านในออกมา ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วขุดร่องกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร ลึก สามสิบ เซนติเมตร ห้า ปูผ้าพลาสติกหรือผ้ายาง พี อี ที่พื้นก้นบ่อก่อน แล้วค่อยคลี่ผ้าออกให้เต็มบ่อ ดึงผ้าเข้ามุมบ่อให้ตึง วางขอบพลาสติกลงในร่องขอบบ่อที่ขุดไว้ทีละด้าน ใช้ดินกลบและอัดดินให้แน่นเพื่อไม่ให้หลุด หก วางระบบท่อน้ำสามระบบ คือ ท่อส่งน้ำเข้าบ่อพวงสันเขา ท่อส่งน้ำจากบ่อพวงสันเขาสู่พื้นที่รับน้ำ และท่อระบายน้ำทิ้ง ป้องกันขอบบ่อพังทลาย กรณีน้ำล้นขอบบ่อครับ เจ็ด ล้อมรั้วด้วยไม้ไผ่ และผ้าเชือก ผูกทุ่นลอย กันคนและสัตว์ตกน้ำ และปลูกหญ้าแฝกบริเวณพื้นที่ลาดเอียงข้างบ่อ การสร้างบ่อพวงสันเขาควรทำในหน้าแล้งเท่านั้นนะครับ เพราะพื้นดินจะเรียบแน่น ทำให้บ่อแข็งแรงทนทาน